จอห์นนี่เดปเผย ทุกวันนี้ได้เป็นนักแสดงก็เพราะนิโคลัสเคจ บันเทิงเทศสวัสดีครับ ทั้งนิโคลัสเคจและจอห์นนี่เดปต่างกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับนิโคลัสเคจเขามีหนังเรื่องใหม่อย่าง The Unbearable Weight of Massive Talent ในขณะที่จอห์นนี่เดปก็ต่างออกไป ชีวิตส่วนใหญ่ของเขาตอนนี้ก็คงอยู่ในห้องพิจารณาคดี ร่วมกับอดีตภรรยาอย่างแอมเบอร์เฮิร์ด อย่างไรก็ตาม หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้หรอกว่าทั้งคู่ต่างมีความเชื่อมโยงกันมาอย่างยาวนาน เพราะย้อนกลับไปหลายปีก่อน นิโคลัสเคจถือเป็นคนที่ชักชวนให้จอห์นนี่เดปเข้าสู่วงการบันเทิง ช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 ตอนนั้นจอห์นนี่เดปเองก็คงไม่คิดหรอกว่าอีก2ทศวรรษต่อมาเขาจะได้รับบทกัปตันแจ็คสเปโร่และมีชื่อเสียงในฐานะนักแสดงอย่างเช่นทุกวันนี้ เพราะตอนนั้นอาชีพที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดคือการเป็นนักดนตรี แต่ความหลงใหลแค่ดนตรีเพียงอย่างเดียว อาจหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและก็จ่ายค่าเช่าบ้านไม่พอ สุดท้ายจอห์นนี่เดปจึงต้องไขว่คว้าหาเส้นทางอื่นเพื่อชีวิตจะสามารถไปต่อได้ ในเวลานั้นจอห์นนี่เดปวัย 20 ปี ลาออกจากโรงเรียนเพื่อตามล่าหาความฝัน เขาหันกลับมารับงานคอนเสิร์ตและงานแปลกๆ ทุกที่ที่ทำได้ เพื่อสนับสนุนความหลงใหลในดนตรีของตัวเอง แม้จอห์นนี่เดปเองจะได้ทำงานที่เขารักในทุกวัน แต่รายได้ที่เข้ามานั้นมันไม่มากเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่เด็กวัย 20 ปีคนหนึ่งต้องแบกรับไว้ได้ จอห์นนี่เดปมีชีวิตลุ่มๆดอนๆอยู่สักพัก ก่อนที่จะมาพบรักกับน้องสาวมือเบสในวงอย่างลอลี่แอน เอลิสัน ซึ่งต่อมาทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันในปี 1983 ลอลี่แอน เอลิสันมีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าที่ทำงานอยู่ในแวดวงฮอลลีวูด เธอเคยร่วมงานกับนักแสดงดังๆในยุคนั้นหลายคน โดยเฉพาะนิโคลัสเคจ ต่อมาลอลี่แอน เอลิสันได้แนะนำจอห์นนี่เดปกับนิโคลัสเคจให้รู้จักกัน ทั้งสองได้กลายมาเป็นคู่ซี้ที่มักจะนัดดื่มเหล้ากันแทบทุกวัน และช่วงเวลานั้นเองจอห์นนี่เดปก็ได้รู้จักอาชีพนักแสดง ผมมาลงเอยกับอาชีพนักแสดงด้วยความบังเอิญ หลายปีก่อนผมเป็นนักดนตรีและย้ายมาอยู่ที่ LA พร้อมกับวงดนตรีของผม ตอนนั้นผมอายุ 20 ปีได้แล้ว ก็มี 2-3 สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น ผมจำได้ว่าวงผมแตก ผมจำได้ว่าตัวผมเองกำลังกรอกใบสมัครงานกับเพื่อนของผมอยู่เลย ตอนนั้นนิโคลัสเคจเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เขาไม่ได้โด่งดังหรือมีคนรู้จักเหมือนอย่างทุกวันนี้ และตอนที่ผมกำลังกรอกใบสมัครที่ร้านวิดีโอ ร้านขายเสื้อเพื่อจะนำเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้าน นิโคลัสเคจก็พูดกับผมว่าทำไมนายไม่ไปพบตัวแทนของฉันล่ะ ฉันว่านายมีแววจะเป็นนักแสดงได้นะ นายสามารถเป็นนักแสดงได้เลยแหละ ผมบอกเขากลับไปว่าได้หมด จะให้ผมไปเจอใคร จะให้ผมทำอะไร ทำได้หมดเลยณจุดนี้ จอห์นนี่เดปป์เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝั่งนิโคลัสเคจเองก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่าน The New York Times Magazine ว่า เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรามักจะชอบเล่น Monopoly ด้วยกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งเขากำลังจะชนะเกม ผมจ้องไปที่เขาแล้วพูดว่าทำไมนายไม่ลองแสดงดูบ้างล่ะ เขาตอบกลับผมมาว่าเขาอยากเป็นนักดนตรี และเขาบอกว่าไม่ผมแสดงหนังไม่ได้หรอก ผมพูดเลยว่า ฉันคิดว่านายสามารถแสดงได้นะ หลังจากนั้นผมก็ส่งให้เขาไปพบตัวแทนของผม เธอส่งเขาไปออดิชั่นกับหนังเรื่องแรกที่ชื่อว่า The Nightmare on Elm Street นิโคลัสเคจได้ช่วยให้จอห์นนี่เดปป์ได้ออดิชั่นในหนังดังของเวส คราเวนอย่าง A Nightmare on Elm Street จอห์นนี่เดปป์ที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการแสดงมาก่อนเลย ลงเอยด้วยการรับบทเป็นแฟนของแนนซี่ตัวละครหลักในเรื่อง งานนี้นอกจากจะต้องขอบคุณนิโคลัสเคจแล้ว จอห์นนี่เดปป์ก็ต้องขอบคุณลูกสาวของคราเวนวัย 13 ปีด้วย เพราะว่ากันว่าสาเหตุที่จอห์นนี่เดปป์ได้บทนี้ก็เพราะลูกสาวของคราเวนมาเห็นรูปภาพในใบสมัครออดิชั่นของจอห์นนี่เดปป์แล้วจู่ๆก็ร้องอุทานขึ้นมาว่า โอ้ คนนี้หล่อจัง จอห์นนี่เดปป์ทิ้งท้ายว่าเขาไม่เคยมองเห็นศักยภาพที่แอบแฝงอยู่ในตัวเองมาก่อนเลย จนกระทั่งคนภายนอกผลักดันให้เขาเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง ผมไม่เคยมีความคิดอยู่ในหัวเลยว่าตัวเองอยากจะเป็นนักแสดง ผมอยากเป็นนักดนตรี แต่ไปไปมามาผมก็สามารถทำเงินก้อนโตได้จากการเป็นนักแสดง ผมจำได้ว่าผมได้ค่าแรงขั้นต่ำสุดของสหภาพนักแสดงเลย ตอนนั้นผมได้สัปดาห์ละ 1,284 USD ซึ่งมันเป็นเงินที่เยอะมากสำหรับผมในตอนนั้น ผมไม่เคยเห็นเงินเยอะแบบนั้นมาก่อนเลยในชีวิต นอกจากนี้แล้ว ชีวิตของจอห์นนี่เดปป์และนิโคลัสเคจเองก็มีเส้นทางชีวิตที่คลับคล้ายคลับคลา หลังจากก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกแถวหน้าของวงการฮอลลีวูดด้วยกันแล้ว จู่ๆโชคชะตาก็เล่นตลกกับพวกเขา คนหนึ่งชีวิตพังเพราะมีหนี้สินเต็มตัว จนต้องหันกลับไปเล่นหนังเกรดบีเพื่อใช้หนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งชีวิตมาพังเพราะใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงคนหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก snook.com สวัสดีครับ